มาพี่น้องมาลองว่าวกัน ประมาณสิบโมงเช้า น้องแต่ง ว่าวแต่ง หลากหลายสี ตอนนี้เฮ็ดหยัง งัวพี่น้องงัว หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว เรามาลองว่าวกัน
ลุ่ม เป็นไง
จุฬาร้อยสี่สิบเซนผ้าแต่ง หนึ่งสอง ไปแล้วพี่น้อง ขึ้นไปแล้วพี่น้อง เบิ่งล่มบนสิมีบ่ ไปเบิ่งทางหน้ากันจ้า ล่มเบา
สวยงามเนี่ยสีงามเนาะ
อ่า อืม
ล่มควายพี่น้อง แต่ว่าวาวขึ้นดีครับขึ้นตรงดิกเลย เนาะ
อืม
สนุกกับทาลั่นอยู่ แต่ลมไม่แห้งอีลั่นขนาดสนุกนี่
อืม
มาล่ม ขาล่มอย่างเดียวครับ
โอ้โหสุดยอด อืม
สนุกเสียงนี่ ขั้นแข็ง มาลงมาแล้ว
จัดไปเต็มคาราเบล
ลุ่มคอย
ล่มมาเป็นบัดบาด
มาเป็นบัดบาด สนูนี่รำคาญให้สนูรำคาญ
นั่นเด จำฝ่า
แต่ว่าล่มบนบ่แห้งนะครับล่มลางพอมีอยู่
เออขาของเขา เขาห่มพี่น้อง แดด
เออนิ่ง
ผ้าล่มบ่าวเดย์เองนะคะทุกคน
ติดลายสี
หลากสีใช้งานได้ทุกสี
โอ้นิ่งครับ เอาก็นิ่งครับจ้ะ ลมไม่คอยนิ่งดี
จำฟ้า เนาะ ล่มบนบ่แห้ง เอาวาวลงกันค่ะพี่น้อง ก็สิได้ไปตัดไม้ไผ่ สิจับเข้าเลยบ่พี่น้องมาชมกัน เอ้า <laughs> จุฬานี่ลงก็ลงแห้งเด้อบ่คือสองห้อง
ครับพี่น้องว่าวตัวนี้ก็เทสผ่านเรียบร้อยครับเทสเดียวบ่ต้องแก้อิหยังเลยครับ ครับ บ่ทันมีเจ้าของครับ บ่ได้เฮ็ดเฮ็ดเล่นนะครับเฮ็ดเฮ็ดต่อผาร่องเบิ่งนะครับผม
สวยแห้ง
ว่าสิสวยบ่นะครับก็สวยงามครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ทักมาทางข้อความได้ครับบ่มีเจ้าของครับผมร้อยสี่สิบเซนจุฬาเปิดช่องหลากสีครับ ติดสนู ร้อยสี่สิบเซนใบพลาสติกหัวหวายครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ